ไปต่อกันอีกหนึ่งแนวเลยค่ะ Action ค่ะ นักแสดงจะนำเสนอด้วย สาม คำยังไงไปติดตามค่ะ
ดาวของคนอื่นอาจจะอยู่บนฟ้า แต่ว่าดาวของนัทอยู่ตรงนี้
แล้วคุณจะสนใจทำไมว่าผมจะอยู่หรือผมจะตาย
ไม่นัทถึงไม่มาหารัน
ถ้ามึงตั้งใจมาย้อเย้ยมึงทำสำเร็จแล้วไอ้นัท
ไอ้สันมันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด
จะบ้าหรือเปล่า
หน่วยเอราวัณพร้อมปฏิบัติหน้าที่
รับทราบครับ
กระสุน
ล้านนัด
ดราม่าดุเดือด
เออดูเดือดดูเดือดแล้วก็แบบความรักพกพ้องรักเพื่อนฝูงนะอะไร
ใช่อาชีพ
สามเศร้านิดๆไหมเรียกว่าสามเศร้าไหม
สามเศร้านอกจากกระสุนแล้วยังมีระเบิด
ระเบิด
ระเบิดไฟระเบิดน้ำระเบิด
ระเบิดควัน
ระเบิดควันมีทุกอย่าง
ครับ
ฉันอยากจะเป็นทนายความให้กับคุณนะคะฉันจะเบิกความคดีที่คุณถูกตัดสินจำคุกเมื่อสิบเอ็ดปีก่อน
เก็บนางนี่ซะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้พวกชั่วที่มันจัดฉากใส่ร้ายผมมันได้รับผลกรรมนั่นแหละถึงจะเรียกว่าความยุติธรรมยังมีจริงถ้าวันนั้นมันยังมาไม่ถึงคุณไม่มีสิทธิ์มาบอกให้ผมลืม
บาปพร้อมบวกส่วนบอย
พร้อมบาป
จริงๆแล้วมันเป็น Action ดราม่า
ใช่
นะฮะเรื่องก็คือแบบว่าหนักๆทั้งเรื่องอ่ะเอาอย่างนี้นะครับมันเป็นเรื่องของว่าผมเนี่ยเป็นหมอที่ต้องแบบไปอยู่ในคุกแล้วคนนี้เป็นคนที่ไปเอาผมออกมา
เป็นทนายค่ะ
ฮะ
พร้อมบวกไหม
บวกมาก
บวกกับใครคะ
บวกกับนักโทษไม่นะคือเขาอะไปเอาผมออกมาแต่ว่าเขาก็มีมีเรื่องราวเอาอย่างนี้มีเหตุผลที่เขาต้องไปเอาผมออกมา
ใช่สนุกค่ะรอติดตามด้วยนะคะ
เงินสิบล้านแลกกับชีวิตของพ่อแก
สิบล้านเหรอฮะสิบล้าน
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องร่วมมือร่วมใจ ไม่ต้องให้มัน
คนจนอย่างเราจิตใจมันยิ่งใหญ่แค่ไหนคนดีต้องมีที่ยืน
โหดมัน อ่าครับ มันเป็นเรื่องทั้งบู๊ด้วยครับแล้วก็มีความสนุกของความติ๊งต้องของตัวละครอย่างผมอยู่ในนั้นด้วยมันก็จะมีความฮาอีกอะไรเงี้ยครับมันเนี่ยมันแน่นอนเพราะว่าเรื่องนั้นผม ไปเรียนมวยเลยเพื่อมาเล่นละครเรื่องนี้เลยครับ